4 ราศีระวังคำพูดก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ4 ราศีระวังคำพูดห้ามรับปากอย่าเพิ่งสงสารเห็นใจใครเอาตัวเองให้รอดก่อนจะดีกว่าความรักหากกำลังมีปากเสียงไม่เข้าใจกันขอให้สงบไว้ได้แก่ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรเหนื่อยเพลียกับปัญหาหลายอย่างการงานเบื่อหน่ายเจอปัญหารุมเร้าทั้งจากคนร่วมงานและงานที่ได้รับมอบหมายไม่ลงตัวช่วงกลางลงมามีแนวโน้มขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบริวารก่อปัญหาให้พึ่งพาตัวเองเป็นดีที่สุดการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังรายจ่ายมากมายทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ห้ามรับปากอย่าเพิ่งสงสารเห็นใจใครเอาตัวเองให้รอดก่อนจะดีกว่าความรักรู้สึกเหงาอย่างแรงคนโสดยิ่งพยายามตามหายิ่งเหมือนอยู่ห่างไกลส่วนคนมีแฟนแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่หวานกันเหมือนเดิมต้องหากิจกรรมแปลกใหม่ทำร่วมกันจะสานสัมพันธ์รักดีขึ้น ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนชาวราศีมีนปัญหาใหญ่คือความขัดแย้งต้องคุมความคิดและอารมณ์ให้ดีการงานช่วงต้นผลงานดีโดดเด่นได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชาแต่ช่วงกลางลงมาเริ่มแผ่วทำให้มีปัญหาจุกจิกแต่เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขพยายามทำใจให้สบายและทุกอย่างจะดีขึ้นการเงินหมุนเวียนคล่องถ้าไม่พลาดหลวมตัวถูกใครหลอกไม่ควรให้ใครหยิบยืมหรือลงทุนเสี่ยงจะได้ไม่คุ้มเสียความรักหากกำลังมีปากเสียงไม่เข้าใจกันขอให้สงบไว้ช่วงปลายจะเข้าอกเข้าใจคืนดีกันได้ส่วนคนโสดจะเริ่มต้นด้วยมิตรภาพความเป็นเพื่อนก่อตัวขึ้นเป็นความรักตามลำดับ ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมชาวราศีกรกฎเบื่อกับปัญหาเดิมๆคนเดิมการงานล้นมือเจอแต่งานเร่งรีบที่มีกำหนดเวลาคุณต้องเร่งตัวเองให้ทันเพื่อนมิฉะนั้นจะเป็นเป้านิ่งที่ถูกจับตามองแต่ไม่น่าห่วงมากเพราะผลงานเดิมจะยังกู้หน้าให้คุณได้อยู่ช่วงปลายมีปัญหาจุกจิกกับเพื่อนร่วมงานบริวารต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์ถึงจะเรียบร้อยการเงินต้องใช้จ่ายประหยัดขึ้นรายจ่ายเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยหากคิดลงทุนกว่าจะได้ทุนคืนต้องรอยาวความรักหนีไม่พ้นเรื่องหึงหวงมีปากเสียงจุกจิกอย่าพยายามขุดคุยเรื่องเดิมความไว้วางใจจะนำความหวานชื่นมาสู่ชีวิตคู่คนโสดมีคนไม่ชอบมาติดพัน ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์อุปสรรคเยอะจนทำให้ท้อ การงานเหนื่อยแบบสุดๆ คิดหาใครช่วยแบ่งเบา คงต้องผิดหวัง พึ่งพาตัวเองไว้ก่อนเป็นดีที่สุด ช่วงกลางมีดวงได้เริ่มต้น ได้หยิบจับงานใหม่ การเงินน้ำท่วมปาก ตัวเองจะเอาตัวไม่รอด ยังต้องแบกรับปัญหาของคนอื่น หากปฏิเสธได้ให้รีบบอกปัดไป ช่วงกลางลงมามีลาภลอยออกแนวลาภปากได้กินฟรี ความรักคนโสดเล็งๆใครไว้เป็นต้องอด ดันไปแอบชอบคนมีเจ้าของ ช่วงปลายลองหาจังหวะไปเที่ยวพักผ่อน มีดวงได้เจอคนถูกใจ ส่วนคนมีแฟนแล้ว เวลาและระยะทางเป็นอุปสรรค แต่รักยังหวานอยู่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ